ชาวโลกพี่ปี โอ้โอ้โอ้ไปยังอุ่นเลยสิของมาลม อ้อยเด้อจ้าอ้อยเด้อกล้วยจ้ากล้วย กล้วยกล้วยอ้อยอ้อย โอ้ยเนาะ
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
โอ้อ้อมบ้านอีหลีค่ะพี่น้องเอ้ย ยางอ้อมมาอีหลีอีหรอ โอ้
จะได้ละพี่ปีมันขึ้นมาขั้นอยู่หม้องนี้ ข้างหน้ากัน
สาวเลาะอ้อมบ้านอ้อมอีหลีเลยมือนี้เอออ้อมของแท้เลยมือนี้อ้อมบ้านของแท้ค่ะ อ้อมบ้านตะกลางเลยอะอย่าล่อบัดนี้ สิล่ะสิเอาหยังต้นบักมี่ติ
โอ้ หน่วยแบบนี้ไหม
เออ นักอ่อนต้นดีตัวมันมีดินว่างข้างล่างนั่นงานบ่หัก เออองค์ลักเขาเล่นน้ำกล <laughs> ยายายาเศร้าพักขะ
จับอันแม่สมอันนอกเลยแม่นบ่
<laughs> เจ้าได้ปัวข่อยโลดหลากันเศร้าพักขะนี่
จ้อยกะจ้อยกะดอ
<laughs> เบิ่งในข้อแล้วมีแต่ฝ่ายผู้แค้นติ โอ้มองนี่มองเฮามาเบิ่งหมอลำตัวนี้ จำได้บ่แม่ค่าย
โอ้ เนียนเนียน
มองมาเบิ่งอีหยังเกาะ ที่ที่เขามาเล่น
ไปได้บ่ล่ะ เดี๋ยวขี่มอไซค์มาเบิ่ง
เฮามาเฮามาขึ้นบ้านใหม่เพิ่นน่ะแหม่
เออ
เออ จำได้แล้วอ้อมบ้านอีหลีหรอนี่ละสุดบ้านเลยนี่ <laughs> เห็นหอดทงหน้าพุ่น เขาเพิ่นทั้งพี่งามงามเพิ่นได้น้ำฝนตกดี สาธุ พาลูกหน่อยหลานหน่อยสาวปีสาวอุ่มมาเดินออกกำลังกายอย่าถ่วงอย่าตื่นเด้อโอ้ชาวโลกพี่ปี โอ้โอ้โอ้ ไปยังอุ่นเลยสิของมาลม <laughs> ตายตายตาย อืม เออ ภาพภาพ ภาพเพชรกับมีตังกระทองมาทักทายเพื่อนเพื่อนน้ำบ้านตะกลางค่ะ มาย่างให้แบบมาให้เขาหูจักนะ เออเวลาไปใส่มาใส่เขาก็สิได้หูจักโอ้เคยมาแล้วแน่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 ที่เขาไปยังเฮียนเพิ่น <laughs> เนาะ อัน เบิ่งไปหยาดบักนัดมาให้น้องกินนะมันนี่เอาไปลอยบักนัดกันแล้ววันนี้ พ่อกองบักนัดแล้ว โอ้ยแม่ใหญ่เอ้ยให้ลูกให้หลานกินแน่เด้อหิวหิวย่างมาไกล อ้อยเด้อจ้าอ้อยเด้อกล้วยจ้ากล้วย กล้วยกล้วยอ้อยอ้อย โอ้ยเนาะ คือบ่มีคนอยู่บ้านแท้ล่ะบ่เอาสร้างเป้าน้ำมนต์บ้านแน่บ่ คือมีซีรีแท้ เพิ่นไปทางใดเบิด <laughs> <laughs> เออสิได้ค่าปลาทูบ่ล่ะนี่ โอ้ยมีซีรีอยู่ มา มามาคำแล้วยังบ่มีคนอยู่บ้านอยู่เนาะ <laughs> ไปไปบ่มีคนอยู่บ้านดอกอีหละเฝ้าไปเฝ้าไปหาหม่องพักมันค่ำแล้ว
ตั้งฝาไว้แล้วแมันบ่
<laughs> เออจ้างปลาไปแล้ว
เป็นเบาฝา
ออกหนาวัดได้ตัวนี้ปฏิโท
แต่ว่าจะมาซื้อฝา
<laughs> ตะลุจ้อยหนาวัดปัดเลย เดินเดินเต้นเอ่ออ้อมบ้านนะคะนี่เดินเต้นหลังบ้านนะอ้อมปัดเลยบัดนี้ <laughs> สิไปซ่อมรถละวะ <laughs> ร้านซ่อมรถได้นี่ <laughs> แมนน้ำมาซ่อมนี่ละ เดินต้องมีของกินน้ำพี่ปีนะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องเพิ่มพลัง เสร็จพ่อใหญ่อูดสิไปบ้านได้บ่ล่ะ หลายเด้อนี่
เอา
สามแยกหน้าวัด
ฮอดบ้านบ่เฮา โอ้ยมาจากไหนอยู่
<laughs>
ไกลมาไกลอย่าเข้าไกลนะ มาไกลอยู่
มาเที่ยวตลาดร้านค้าค่ะ มาตลาดปลา
มาซื้อปลา
หอมหวนหวนเลยปลา นั่นนั่นเพชรสิไปเพชรสิไปลักปลาคอเพิ่นได้นั่น ไป
หยัง
ไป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  เห็นบักนัดน้ำเม
เอาปลาสดให้แน่จักตัว
ไปไป อย่ากลางทางเพิ่นรถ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  รอแม่ขายซื้อปลาค่ะแม่ขายซื้อปลาอยู่ ปลาคอปลาคอ <laughs>
บ่ได้เฮาสร้างเด้เฮาหมานี่ เอายายเจ็ดสิบบัวบาน
ปลาเฮาแล้วแล้วเดินทาง
บ่บ่แดงสิบ่บ่แดงสิยะสม
เอฟซีเอฟซีอุ้มบุญนะบอ
ฮะ โอ้ไข่มดแดง พ่อใหญ่อูดว่าเอาไข่มดแดงไปต้มใส่ปากอ่อนแน่ว่าสัน
เอาสิ
<laughs> เออ
เอาสองถุง
เออ ไข่มดแดง บ่ต้องไปเงยยากเลยบ่ต้องไปให้มดกัด
บ่ต้องไปทาง แม่ปิ้งแม่ปิ้งเป็นแม่ปิ้งหมดแล้ว
อุ้ยล่ะ เมื่อยแห้งติพ่อใหญ่ <laughs> ทองบอกโอ้จากว่าหลากสังขารมาหยังน้ำเขาดอกว่าสันเมื่อยแห้งนั่งขาเจ้ารอเลย
เจ้าบาทละยาย
<laughs> ดมหยังพี่ปี ซื้อปลาเสร็จได้ไข่มดแดงแล้วก็กลับบ้านสั่นตัวบัดนี้ กลับบ้านแล้วนะคะ อุ้ย สุดทาง เมืองต้นมะม่วงหาวมะนาวโหไหมหน่วยจังได้ดกดีแท้คุณอ่ะ สุดยอด แซ่บหยาทางทาง อย่ามัวกินลูกรถเพิ่นฟ้าได้กลับฮอดบ้าน รถเพิ่นหลาย โอ้แซ่บอยู่ แซ่บหยาแซ่บหยา มื้อนี้อ้อมบ้านอีหลีค่ะบ่มีเวียกบ่มีงานย่างอ้อมบ้านอีหลี เออ แม่ค้ากำลังเอากล้วยมากล้วยดิบ พี่ต้องบ่ได้ย่านรถเลยว่ะ แถมยังบ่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 ฝ้าวอีกต่างหากได้เพิ่น นักเนาะนักโตไปบ่ได้พี่ต้องว่ะ <laughs> ใกล้จะถึงทางเลี้ยวแล้ว อือหือ <laughs> สร้างยิ้มเปื้อยิ้มเปื่อย หาวบ่ออกละพี่ปีเมื่อย ขาไปนี่หาวหาว ขากลับนี่ย่างบ่ออกค่ะ อ่ะเลี้ยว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 ลูกพี่เลี้ยว อ้อมอีหลีเหรอ <laughs> ฮะ โอ้ <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศ พายางเลาะให้ม้าเฮาเล่น อยากกินไข่มดแดงเหรอวะ จังไปคั่วเถอะ ไป ใกล้ถึงหมองพักแล้ว เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะแม่ๆสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ พอกันใหม่จ้า